สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเพียรศรีกุม นักศึกษาแกนนำ ในฐานการเลี้ยงหมู การเลี้ยงหมูพื้นบ้านต้องมีความรู้ค่ะ 2 เงื่อนไขความรู้ รู้ถึงประเภทของหมู รู้อาหารของหมู และรู้สูตรอาหารหมูค่ะ เงื่อนไขคุณธรรม ต้องมีวินัย ขยัน อดทน มีความสามัคคี ตรงต่อเวลาค่ะ 3 หลักการ หลักการพอประมาณ สถานที่เหมาะสม วัสดุอุปกรณ์หาง่ายในท้องถิ่นค่ะ หลักการมีเหตุผล เพื่อเลี้ยงหมูเพื่อใช้บริโภคในครัวเรือนและจำหน่ายในชุมชนค่ะ มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี มีการวางแผนในการทำงานการเลี้ยงหมู มีสถานที่เพียงพอเหมาะสมค่ะ 4 มิติ มิติวัตถุเศรษฐกิจค่ะ ได้หมูได้บริโภคในครัวเรือน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ค่ะ ด้านสังคม มีภาคีเครือข่าย มีกลุ่มคนเลี้ยงหมู ด้านวัฒนธรรม สืบทอดรุ่นต่อรุ่น และมีความภูมิใจเห็นคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ สิ่งแวดล้อม ด้านสิ่งแวดล้อมมีการรักษาความสะอาด โดยทำบ่อบำบัดดินค่ะ ศาสตร์พระราชา หลักการทรงงาน ข้อ 17 การพึ่งพาตนเอง ข้อ 18 พออยู่พอกิน ข้อ 19 เศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์สากล กลุ่มสาระการประกอบอาชีพค่ะ รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง ศึกษาข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้อินเทอร์เน็ต ศาสตร์ชาวบ้านมีภูมิปัญญา ด้วยการใช้ผักปลอดสารพิษในท้องถิ่นมาเป็นอาหารหมูค่ะ ความสอดคล้องกับพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสี่ด้านของในหลวงรัชกาลที่ 10 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนาพระมหากษัตริย์ 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 2.2 ปฏิบัติสิ่งที่ชอบที่ดีงาม 3. มีงานทำมีอาชีพ ให้ผู้สำเร็จหลักสูตรมีงานทำมีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองที่ดี ส่งเสริมให้ทุกคนเป็นพลเมืองดีมีจิตอาสาค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอการถอดบทเรียนเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ